มันก้อน1 โลใช่ไหม พี่จ๋า1 โลครบครับ ได้สับเดินต่อเลยนะคุณแม่นะ
รอบที่8ค่ะคุณผู้ชมค่ะกับคุณชายหมูกรอบ
วันที่ 8เร็วมาก เรียกยอมมันเห็นอากาศร้อนคลายเครียดกันแบบนี้กล่องละ250 บาทนะครับแบบนี้นะฮะกล่องละ250 บาทวิธีอุ่นง่ายมากไม่ต้องไปจำมันในสิ่งที่ผมพูดมีเขียนให้ข้างกล่องเรียบร้อยนะฮะมีเขียนให้ข้างกล่องเรียบร้อยนะฮะอันนี้250นะครับส่วนแบบนี้จะเป็นครึ่งโลนะครับ450 บาทนะฮะครึ่งโลวิธีอุ่นอยู่ด้านหน้ากล่องเหมือนกันนะครับวิธีอุ่นอยู่ด้านหน้ากล่องเหมือนกันนะฮะใครเอาแบบก้อนไปทำวิตามวิธีอุ่นได้เลยนะครับส่วน1 โล เราไม่มีกล่อง1 โลเรามีแต่กล่องครึ่งโลแต่ให้2 กล่องอยู่แล้วทำให้2 กล่องอยู่แล้วแยกกันอิสระเลยแยกน้ำจิ้มแยกถุงเป็น2 กล่องให้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครกินไม่หมดอย่างที่พี่ๆด้านหน้ามาเอาคือเอาแบบก้อนไปอาจจะไปสับเองก็ได้มันจะเร็วนะครับหรือถ้าใครกินไม่หมดสับไม่เป็นไม่เป็นไรเรารู้จักบางคนไม่เป็นแม่บ้านแม่เรือนเลยไม่เป็นไรหรืออยากกินเลยสับครึ่งหนึ่งไม่สับครึ่งหนึ่งก็ได้ใน1 กล่องมาบอกข้างหน้านะครับแต่ที่ผมเรียกออกมาคือไม่สับ 100% นะครับส่วนใครเอา1 โลนะครับสับครึ่งกล่องไม่สับครึ่งกล่องและอีกครึ่งกล่องไม่สับก็ได้หรือจะสับกล่องไม่สับกล่องก็ได้แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะฮะแต่ตรงนี้มาคือไม่สับเลยนะครับส่วนลูกค้าที่มายืนรอไม่สับแป๊บเดียวนะเดี๋ยวหมูขึ้นมาแล้วได้เลยไม่เกิน5 นาทีนะครับ
วิถีกะเทยแก่ค่ะ อย่างที่เห็นไปตอนต้นนะคะ <laughs> เอาจริงๆป้าไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายเลยวันนี้เอาจริงๆ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลมานะคะไปตรวจสุขภาพประจำปีมาแล้วก็เลยแวะมา ซีคอนนิดหน่อยนะคะพอดี มีงานนะคะอ้ำอ้ำนะคะของน้องอ้ำพัชราภานะคะ เรียกน้องอ้ำเต็มปากเต็มคำ แล้วก็ความจริงอ่ะซื้อมาแล้วอย่างที่เห็นก็คือซื้อคุณชายหมูกรอบมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่า ในงานเขามีแบรนด์อะไรบ้างนะคะปะอันนี้ อร่อยมากที่ไอคอนก็มีนะคะขนมหวานพึ่งน้อยขนมปังผึ้งน้อย อร่อยดี ค่ะ เมื่อกี้เห็นร้านน้องเคนภูมิด้วย อันนี้ร้านพี่เอกนะคะเครื่องแกงใต้ของพี่เอกชัยศรีวิชัย นะคะ
กะทิมีเคี่ยวด้วยเลยนี่แหละเวลาที่เราทานไปมันจะได้ความหวานแบบนัวไม่หวานปากแตกแล้วก็มีกะทินะคะรวมถึงตัว
งานทุเรียนนะคะ อ่ะมอแม่จูนนะคะท็อปฮิตอยู่ในตอนนี้ใครอยากกินมาได้นะคะที่นี้มี
นอกจากเป็นบัวลอยแล้วเขายังมีเป็น ปิ้งมะพร้าวกะทิลูกตาลลูกชิ้นลูกตาลไข่หวานอีกเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นใครที่ชอบ
นะคะ ตรงโน้นร้านน้องมาตูมนะคะเดี๋ยวแวะกลับมา
นอกจากนี้ยังมีเป็นทับทิมกรอบปลาสลิดด้วยและมาชิมกันได้นะคะกับร้านบัวลอยเศรษฐีก้าวหน้าจ้า
อันนี้มีร้านของน้องอ้ำเองด้วยนะคะ
อีกหนึ่งร้านถัดมาค่ะกับร้านแปดแดดเดียวอันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับร้านนี้เป็นศูนย์รวมอาหารทะเลแดดเดียวคุณภาพจากประจวบมาไว้ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นปลาอินทรีแดดเดียวค่ะปลาทูแดดเดียวปลาหมึกแดดเดียวปลาสลัดแดดเดียว
อันนี้ก็จะเป็นของน้องอ้ำเองนะคะ อันนี้ของ
หรือว่าจะเป็นปลากระพงแดดเดียวมีหมดเลยนะ
น้องมะตูมนะคะ
รวมถึงนะคะเรายังมีเป็นปลาหมึกบดย่างปลาเก๋าทุบอบซอสแล้วก็เป็นตัวปลากรอบต่างๆอันนี้คุณสามารถมาชิมก่อน
อันนี้มีคลุกคลูก็
มาชิมก่อนได้ว่าเมนูอาหารทะเลของทางร้านแปดแดดเดียวอร่อยยังไงมาลองชิมได้
ปูคลุกหมี่ก็ <laughs> ยาวมากนะคะแต่ดิฉันกินไม่ได้นะคะมีสนธิสัญญากับซินหมี่ <laughs> อันนี้ เดินกับน้องอาร์มนะคะอันนี้มี ก๋วยเตี๋ยวของเจแมนนะคะ ก็คิวยาวเหมือนกันนะคะยาวแทบทุกร้านเลย นะคะ แล้วก็อันนี้ครัวบ้านพี่เอนะคะ นะคะใครอยากทานแกงอะไรก็เชิญเลยนะคะครัวบ้านพี่เอนะคะ แล้วก็สารพัดเลยยาวเหยียดมากวันนี้
เพราะฉะนั้นหลายๆท่านลองชิมมาคนนะขนมที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบกับร้านนี้ก็ซีวันนี้มีชีโอปังนะคะมีเป็นเมนูขนมปังไส้ครีมนมสดขนมปังไส้ครีมช็อกโกแลตขนมปังไส้ครีมไข่เค็มขนมปังไส้ครีมมะพร้าววันนี้มีโปรโมชั่นชิ้นละ25 บาทซื้อ4ชิ้นแถมฟรี1ชิ้นนะคะแวะมาลองชิมความอร่อยกันได้เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งร้านของเรานี้ก็ซีค่ะ หมูยอราชา อันนี้เป็นหมูยอสูตรเวียดนามค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะหมูยอราชาสูตรเวียดนามค่ะไม่มี สำหรับใครที่ชอบหมูยอร้านนี้นะคะบอกเลยว่าอร่อยจริงและอร่อยมากที่สามารถชิมได้เลยนะคะว่าใส่หมูหรือว่าใส่หอม
เดี๋ยวแวะไป
ใส่
ร้านน้องเคนภูมิแป๊บหนึ่ง
นะคะเขามีทั้งหมด3รสชาติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรส กระเทียมพริกไทยรสหนังหมูแล้วก็รสกะเพรา
มันยังมีเยอะมากเลยนะกุยช่ายมหานครนะคะกุยช่ายเจ้าอร่อยของตลาดพล
ใครที่อยากทานวันนี้ลองชิมได้เลยค่ะแต่ชิมแล้วดิฉันเชื่อว่าหลายคนต้องติดใจ
ู
เพราะว่าเป็นสูตรที่ไม่มีแป้ง
นี่ นะคะ
มันจะมีความนุ่มๆหนึบๆ แล้วเวลาเอาไปทำเมนูนะ อร่อยทั้งนึ่ง อร่อยทั้งต้ม อร่อยทั้งทอด อร่อยทั้งยำ คืออร่อยหมดเลย ถ้าเกิดใครอยากทานที่นี่แล้วก็มีแบบว่านึ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยมีน้ำจิ้มให้น้ำจิ้มแซ่บๆหรือถ้าเกิดคุณจะซื้อไปทำเมนูอาหารที่บ้านก็ซื้อเป็นแพ็คได้เลย แพ็คละ 120 2แพ็ค 200
อันนี้ร้านน้องเคนภูภูมินะคะ ก็คนเยอะเช่นเดียวกัน
แพ็คแถมอีกหนึ่งแพ็คค่ะอันนี้การันตีความอร่อยนะคะกับร้านคุณโยวัชชาลิสา
นะคะ
อันนี้ที่ชิมอยู่เป็นรสพริกไทยดำ
เคนภูปังนะคะอันนี้ร้านน้องเคนภูภูมิ
พริกไทยดำกะเพราแล้วก็หนังหมูนะส่วนตัวชอบหนังหมูมากจ้ะเวลาหนังหมูเวลาไปทอดแล้วแบบมันจะมีความเด้งๆเลยในหนังหมูเลยชอบและอีกหนึ่งร้านถัดไปนะคะกับร้าน
อันนี้ร้านน้องอาร์ตนะคะ
ร้านนี้ใครชอบทานเกี๊ยวจ้ะ
พ่อค้าไปแล้ว
เป็นทรงเครื่องไส้กุ้งแล้วก็เกี๊ยว
อ๋ออยู่โน้น
อะไรจะบอกว่ากุ้งซอสอะไรขนาดนี้ใครชอบทานเกี๊ยวก็ร้านนี้ค่ะตัวเกี๊ยวเกี๊ยวแป้งเขาจะบอกว่ากำลังนุ่มพอดีนะไม่จนเกินไปแล้วก็รสชาติก็นุ่มกรุบเอากุ้งซอสกุ้งซอส
หมดหรือยัง ได้อีก2 โลมั้ง เอ๊ะแถวสั้นลงแล้ว แถวสั้นลงกว่าเมื่อกี้หน่อย อันนี้มาต่อคิวต่อเพราะว่ามีคนฝากซื้อ ฉันต้องไปกดตังลงมาเพื่อมาซื้อนะคะอย่างที่เห็นคือร้านน้องอาเขาไม่รับเงินสดเขาไม่รับเป็นโอนนะคะ คือมันเฉพาะที่ ช่วง2-3 วันนี้นะไม่ใช่ไม่ได้รับตลอดนะ ปกติเขาก็รับโอนอยู่นะคะ แต่วันนี้พอดีระบบโอนเขาเสีย รอบที่2จ้ะ <laughs> ต้องการเพิ่มอีก2 กิโล
มีน้ำจิ้มให้แล้วฮะโอเคเรียบร้อยฮะ
เพราะว่านี่เขาก็จะชั่ง ถ้ากล่องใหญ่อันนี้คือครึ่งโลเขาไม่มีกล่องโลหนึ่ง ถ้าสั่งโลหนึ่งก็ได้2 กล่อง สรุปวันนี้2 โลครึ่งนะคะรอบที่8 2 โลครึ่งนะคะรออีก2 โล
หนูก็นึกว่าตรงนี้
เสื้อเปียกมาแล้วนะคะ <laughs>
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ
ต่อเลยค่ะ ปตท
ฉันไม่แปลกใจหรอก ว่าทำไมเขากินหมูกรอบเขายังมีกล้ามได้ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ทำคลิปเบาๆนะคะ งาน Aum Aum นะคะ มีถึงวันอาทิตย์นี้นะ วันอาทิตย์ที่ 24 นะคะ ชั้น G ซีคอนสแควร์นะคะศรีนครินทร์นะ อย่าไปบางแค นะคะ แล้วก็มาเจอร้านต่างๆได้นะคะ มาเจอศิลปินดาราด้วยนะคะ อันนี้คือที่ที่ฉันเหมามา คุณอาร์ตเขาบอกว่าฉันมาเหมาอีกแล้ว <laughs> นะคะ ไว้เจอ กันใหม่ใน EP หน้านะคะ วันนี้ไปดูเขายุ่งมากเลยนะคะ คุณประสุทธิ์วันนี้ยุ่งมาก ตอนแรกกะว่าจะทำคลิปเบาๆ แต่ดิฉันยุ่งมากจริง <laughs> เห็นเขายุ่งมากจริง ไปก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย
ได้สับเดินต่อเลยนะคุณแม่นะ
รอบที่ 8 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กับคุณชายหมูกรอบ
เหลือง
สรุปวันนี้2 โลครึ่งนะคะ รอบที่ 8 2 โลครึ่งนะคะรออีก2 โล
ได้สับเดินต่อเลยนะคุณแม่นะ
รอบที่ 8 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กับคุณชายหมูกรอบ
เหลือง
สรุปวันนี้2 โลครึ่งนะคะ รอบที่ 8 2 โลครึ่งนะคะรออีก2 โล